รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะพบกับพวกเราในรายการ
The Friends Important Day ค่ะเย้
ซึ่งวันนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึง
EP
3แล้ว วันนี้เราจะมาพูดถึงวันอะไรบ้างคะเอ่ย
อันนี้วันแรกนะคะ คือวันสิทธิผู้บริโภคสากลนั่นเองค่ะ
เราเริ่มเลยไหม
เริ่มเลย
โอเค วันสิทธิผู้บริโภคสากลนะคะ หรือ World Consumer Rights Day นะคะ ตรงกับวันที่ 15 มีนาคมของทุกปี โดยมีจุดประสงค์เพื่อกระตุ้นเตือนให้ผู้บริโภคตระหนักถึงสิทธิขั้นพื้นฐานของตนเอง รวมทั้งส่งเสริมและให้มีการเคารพการปกป้องสิทธิผู้บริโภคทุกคนอย่างทั่วถึงทั้งโลกเลย ประวัติและความเป็นมานะคะ สิทธิผู้บริโภคพูดถึงครั้งแรกโดยประธานาธิบดีจอห์น เอฟ เคนเนดีเมื่อวันที่ 15 มีนาคม พ.ศ. 2505 ค่ะ โดยได้กล่าวถึงสิทธิบริโภคที่สำคัญอย่างน้อย 4 ประการคือ 1. สิทธิที่จะได้รับข่าวสารข้อมูลที่เพียงพอ 2. สิทธิที่จะได้รับความปลอดภัย 3. สิทธิที่จะได้เลือก 4. สิทธิที่จะได้รับการเยียวยาความเสียหายค่ะ
นอกจากนี้นะคะ ยังได้พูดถึงผู้บริโภคที่หมายถึงพวกเราทุกคนนั่นเอง ผู้บริโภคนะคะ เป็นกลุ่มเศรษฐกิจที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในระบบเศรษฐกิจ ที่ทั้งส่งผลบวกและได้รับผลกระทบจากเกือบทุกการตัดสินใจของภาครัฐและเอกชน แม้ว่า2ใน3ของค่าใช้จ่ายในระบบเศรษฐกิจนะคะ มาจากผู้บริโภค แต่ผู้บริโภคเนี่ยก็เป็นเพียงกลุ่มเดียวที่ไม่มีการจัดตั้งตัวแทน ดังนั้นความเห็นของพวกเขาจึงไม่ถูกรับฟังนั่นเอง สิทธิผู้บริโภคได้ถูกรณรงค์และเคลื่อนไหวครั้งแรกในปีพ.ศ. 2525 โดยสหพันธ์ผู้บริโภคสากลนะคะ หรือว่า Consumer International นะคะ การรณรงค์ในการสร้างความตื่นตัวของผู้บริโภค ส่งผลต่อการพัฒนาสิทธิผู้บริโภคที่สำคัญไว้ 8 ประการ รวมทั้งประสบความสำเร็จในการผลักดันให้สหประชาชาติกำหนดแนวทางในการคุ้มครองสิทธิผู้บริโภค และได้รับรองโดยที่ประชุมสมัชชาสหประชาชาติในปีพ.ศ. 2528 ค่ะ ในขณะที่ผู้บริโภคไทยยังเผชิญปัญหากับผู้บริโภคที่ซับซ้อนทั้งปัญหาพื้นฐานและปัญหาเรื่องความปลอดภัย ปัญหาการเข้าถึงบริการที่จำเป็นต่อการใช้ชีวิตอากาศที่สะอาด
อากาศที่สะอาด
ทางเลือกในการบริโภคมีจำกัด ปัญหาการผูกขาด ปัญหาความรุนแรงและกว้างขวางรวดเร็วขึ้น ตามสภาพการเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจสังคมสื่อออนไลน์และเทคโนโลยีในปัจจุบัน การกระตุ้นให้มีการบริโภคเกินความจำเป็นอย่างไร้ขีดจำกัด ผู้บริโภคมีช่องทางในการใช้สิทธิเรียกร้องมากขึ้นเมื่อถูกละเมิดสิทธิ กระบวนการเยียวยาความเสียหายยังไม่มีประสิทธิภาพ ระบบและกลไกการคุ้มครองสิทธิผู้บริโภคโดยภาพรวมยังไม่สามารถตอบสนองต่อปัญหาที่เปลี่ยนแปลง หรือเท่าทันกับปัญหาที่เกิดขึ้น ทว่าเริ่มจัดกิจกรรมและรณรงค์ให้ประชาชนรู้จักวันนี้จริงๆ ก็คือวันที่ 15 มีนาคม ค.ศ. 1983 โดยจัดแคมเปญให้ประชาชนมีส่วนร่วมในกิจกรรม และเผยแพร่ความสำคัญของวันสิทธิผู้บริโภคสากลตามสื่อต่างๆเท่าที่จะทำได้ และนับตั้งแต่นั้นมาวันที่ 15 มีนาคมของทุกปี ก็เป็นวันที่ผู้บริโภคทั่วโลกจะได้ตื่นตัวและตระหนักรู้ถึงสิทธิขั้นพื้นฐานของตัวเองเรื่อยมา
อืมก็เรียกได้ว่าเป็นวันที่เราจะได้มีสิทธิของเราในการซื้อขายไม่ใช่ซื้อขาย
ใช่
ซื้ออย่างเดียว
ใช่ คือทำให้เราตระหนักรู้ได้ว่า
Okay.
มัน
คือสิทธิผู้บริโภคมีอะไรบ้าง
ใช่อะสมมติเราเปิดไปเจอปลากระป๋องไปซื้อปลากระป๋องอ้าวในนี้มีถั่วไม่มีปลา
หรือว่าเปิดปลากระป๋องมาในเขาเขียนว่ามีสามตัวแต่เราเจอแค่สอง
แต่ได้ ใช่เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องไปเรียกร้องสิทธิของเราเพราะว่าเราก็จ่ายเงินไปแล้วเราก็ควรได้รับของที่ถูกต้องตามมาตรฐาน
ใช่แต่ถ้าเขาไม่ฟัง
แจ้งไม่ไง
ก็ต้องมีเรื่องกันหน่อย
<laughs> โอเคค่ะซึ่งวันที่สองก็คือวันอะไรคะ
วันรีไซเคิลโลกนะคะหรือว่า World Recycling Day นะคะ เป็นวันที่ 18 มีนาคมของทุกปีถูกกำหนดให้เป็นวันรีไซเคิลโลกหรือว่า Global Recycle Day เพื่อสร้างความตระหนักให้ทุกคนเห็นถึงความสำคัญของการรีไซเคิล และกระตุ้นให้บุคคลช่วยกันลดขยะและรักษาสิ่งแวดล้อมรวมถึงทำให้เกิดการรวมตัวของบุคคลองค์กรและรัฐบาลจากทั่วโลก เพื่อส่งเสริมแนวทางการปฏิบัติที่ยั่งยืนขึ้นและเน้นย้ำถึงประโยชน์ของการรีไซเคิลค่ะ ประวัติความเป็นมาของวันรีไซเคิลนะคะ วันรีไซเคิลโลกถูกก่อตั้งขึ้นในปี 2558 โดยองค์กร Global Recycle Foundation นะคะ ซึ่งมีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมความสำคัญของการรีไซเคิล และสนับสนุนการพัฒนาที่ยั่งยืน ต่อมาได้รับการยอมรับจากองค์การสหประชาชาติ United Nations นะคะ และ The Bureau of International Recycling ในปี 2561 โดยกำหนดให้วันดังกล่าว เป็นโอกาสในการสร้างความตระหนักรู้ถึงผลกระทบของขยะสิ่งแวดล้อม และกระตุ้นให้ผู้คนดำเนินการเพื่อปกป้องโลกสำหรับคนรุ่นต่อไปในอนาคตอย่างเป็นทางการค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นวันเหมือนแบบว่าความจริงวันนี้เราก็อาจจะรู้จักเพราะว่าโรงเรียนเราก็มี
ใช่
โรงเรียนเรามีการรีไซเคิลอะ การรีไซเคิลคืออะไรนะคะคือการนำขยะไปแปรรูปหรือแปรสภาพก่อนจะนำกลับมาใช้อีกครั้งโดยเข้าสู่กระบวนการหล่อหลอมละลายแล้วขึ้นรูปใหม่เช่นการที่นำกระดาษขาวใช้แล้วเนี่ยไป สู่กระบวนการผลิตใหม่ให้ออกมาเป็นบรรจุภัณฑ์แบบกระดาษหรือกล่องกระดาษ โดยขยะที่สามารถนำมารีไซเคิลใหม่ได้อีกครั้งนะคะ ได้แก่จำพวกแก้ว กระดาษ พลาสติก โลหะ และอโลหะ รวมไปถึงขยะอินทรีย์ที่สามารถนำกลับมาใช้เป็นประโยชน์เพื่อทำเป็นปุ๋ยหมัก นอกจากนี้นะคะยังเป็นการลดการใช้ทรัพยากรและพลังงานให้ใช้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่แล้วซ้ำหลายครั้ง หรือนำมาผลิตใหม่ เพื่อลดการใช้งานทั้งหมด เพื่อเพิ่มการใช้พลังงานหมุนเวียนมากขึ้น อาทิเช่น พลังงานแสงอาทิตย์ ลม ความร้อนใต้พิภพ และอื่นๆ ส่งเสริมการพัฒนาเทคโนโลยีสีเขียว ซึ่งเป็นวิธีการสร้างวิธีการกำจัดขยะที่สะอาดและปลอดภัยยิ่งขึ้น จากที่ได้กล่าวมาข้างต้นนะคะ จะเห็นว่าการรีไซเคิลเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนทางในการลดปริมาณขยะในการนำกระดาษ พลาสติก ไม้ และวัสดุอื่นๆไปแปรรูป และนำกลับมาใช้ประโยชน์ได้อีกครั้ง ดังนั้นนะคะ พวกเราสามารถช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมได้ง่ายๆ โดยการแยกขยะก่อนทิ้ง เพื่อที่จะสะดวกต่อการเก็บและการขนย้ายขยะที่มีประโยชน์เหล่านี้เนี่ยเพื่อให้ง่ายต่อการนำไปแปรรูป ลดปริมาณขยะและส่งผลให้เกิดการรักษาทรัพยากรธรรมชาติที่ยั่งยืนค่ะ ต้องบอกก่อนเลยว่าขยะประเทศไทยเราเนี่ยเยอะมาก
ใช่เยอะมากจริง
ใช่ เราก็เคยเรียนอะไรนะ เราควรใช้ทรัพยากรอย่างแบบคุณค่าที่สุดเพราะว่าทรัพยากรพวกนี้เนี่ยเราใช้แล้วก็หมดไป
ๆเคยได้ยินมานะว่า ทั้งโลกอะขยะหนึ่งวันอะคือเป็นพันตันเลยนะ
ใช่
ในแค่หนึ่งวันนะ
ที่เรากินอะไรกันพวกนี้ก็คือแบบ เยอะแล้วอะแล้วแบบว่าทั้งโลกเลยก็คือทั้งแล้วทุกประเทศอะยังไม่ได้มีการจัดการที่ดีขนาดนั้นเกือบเกือบหลายๆประเทศเพราะฉะนั้นเราก็ต้องช่วยกันรักษานะคะเพื่อที่โลกของเราเนี่ยอย่างเด็กที่กำลังเกิดมาแล้วโตมาใหม่เนี่ยเราก็จะยังมีโลกที่สดใสอยู่นะคะ
โอเคก็วันนี้ก็จบแล้วนะคะก็ใครที่อยากจะมา ทานอาหารแล้วก็เกะหรือว่าซ้อมเต้นนะคะก็สามารถติดต่อได้ที่ครัวบ้านสวนข้างล่างนี้เลยค่ะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้ที่ช่อง YouTube Befriend Entertainment เพจ Facebook The Friends นะคะแล้วก็รอดูพวกเราได้ทุกวันพุธเวลา5 โมงเย็นค่ะ
วันนี้พวกเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย